สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าสมเด็จองค์ดำนะ สมเด็จองค์ดำเนี่ยพ่อใหญ่มหามีอยู่3องค์นะเพื่อนสมาชิก ก็ถือว่าเยอะนะ <laughs> สามองค์ก็ถือว่าเยอะสำหรับคนที่ อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นะ บางท่านเนี่ยมีเยอะนะมีหลายสิบองค์นะแต่พ่อใหญ่มหามี3องค์นะ ที่เราเห็นขาวๆนี่คือผงแป้งโรยพิมพ์ ดูพระพักตร์ท่านนี่ เหมือนรูปไข่นะเป็นวงรีเพื่อนเป็นวงรีนะ ที่เราเห็นเม็ดขาวๆใหญ่ๆเนี่ย ตำรานก็บอกว่า บล็อกพิมพ์เก่าๆเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็ไปอ่านเจอนะก็คุยกับครูบาอาจารย์ท่านก็บอกนะ สมัยต้น สมัยกลางหรือว่าสมัยท้ายๆนี่ เจ้าพระคุณท่านไม่เอาไปไหนท่านเก็บไว้แต่พอมา ในยุคปลาย 2415 ต้นปีอ่ะท่านก็ให้หลวงตาคำนำจากห้องออกมา โอ้หลายบล็อกพิมพ์เลยนะที่แตกหักชำรุดเอามาโขลกสับบดละเอียดแล้วก็ผสมลงเป็นมวลสารขึ้นมาใหม่จึงเรียกว่าเนี่ย เราจึงเห็นเป็นเม็ดหินเหมือนกับก้อนหินหรือคล้ายๆกับ เศษไม้ใบไม้ใหญ่ๆติดอยู่ในองค์พระนั่นแหละ เป็นเนื้อบล็อกพิมพ์เก่าๆ เนี่ยเราจะเห็นเป็น ดินเรียกว่าเป็นดินหลักเมืองนะเพื่อนๆนี่ ฟ้าแดงเขียวนะ เราดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ ซุ้มระฆังเขาก็จะแตกยุบย่นหดอย่างเงี้ย เนี่ยองค์พระอย่างงี้เห็นไหมครับ เนื้อนี่แบบ สวยงาม นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆ พุทธคุณนี่ก็คือมหาอุดนะเพื่อนๆใครมีองค์ดำเนี่ยมหาอุดนะ ยิงฟันแทงไม่เข้านะตำนานก็บอกว่าอย่างนั้นนะ ก็อย่างว่าเลยครับคนเรามีสมเด็จองค์ดังมีพระดีๆตาย มาอย่าง รวดเร็วฉับพลันก็มีเยอะนะมีเยอะ ก็ท่านก็เคยบอกสมเด็จโตเรา ถ้าหากว่าบุญไม่มีบารมีไม่สร้าง เท่าไหร่ก็หยุดยั้งไม่ได้ นะแต่ถ้าบุญมีบารมีสร้าง เทวดาฟ้าดินก็ฉุดรั้งไม่อยู่ท่านบอกอย่างนั้นนะ เพื่อนๆดูเนื้อพระแท้นะคลาสสิกไหมครับปลอมเจ้โรงงานก็ทำไม่ได้แล้วครับอย่างเงี้ย เราจะเห็นดินหลักเมืองด้วยนะครับนี่ ดินหลักเมือง เพื่อนๆก็พ่อใหญ่มหาก็ อยากจะบอกว่าเราศึกษาก่อนนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเม็ดคล้ายกับเม็ดหินเม็ดดินเม็ดทรายอย่างเงี้ยเป็นบล็อกพิมพ์เก่าๆพุทธคุณท่าน สร้างสมเด็จองค์ดำเป็นยังไงมายังไงเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้ว นะ แค่มีจิตคิดจะเอามวลสารมาให้หลวงปู่ยืนรอโอเลี้ยงนี่โจรปล้นร้านเจ๊กมีดดาบฟันฉับที่แขนเนี่ย ไม่เข้านะแค่ชาวบ้านเขาจะนำ คิดว่าจะนำให้หลวงปู่ท่านสร้างเป็นสมเด็จเนี่ยแค่นั้นเองนะสมเด็จท่านช่วยแล้วนะ ฟันไม่เข้าในยุคนั้นนะ แต่ก็อย่าลองนะเราอย่าไปลองนะ เหมือนพ่อใหญ่มหามีชุดเป็นจภาคีที่คออันนี้เล่าไว้แล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนะ พักเที่ยงมาทานข้าวที่หน้ามหาลัยเดิน มากับกลุ่มอาจารย์ ผู้ชาย2หญิง3เป็น5เดินมา แล้วก็จะมาทานข้าวพวก ก๋วยเตี๋ยวพวกผัดกะเพราอาหารจานเดียวหน้าร้านปรากฏว่าหมาเจ้าของร้านอยู่ด้านในนะอยู่ด้านใน แต่ แม่ค้า <laughs> เนี่ยบอกลูกนะลูกเรียนอยู่ม.3 เขาพักเที่ยงเขาก็มาช่วยแม่ บอกว่าให้เอาผัดให้เอาใบตะเภามาให้หน่อยแม่จะผัดตะเภาให้อาจารย์เขา ลูกสาวเรียนอยู่ม.3 ก็เปิดประตูมาหมาวิ่งออกมา กระโดดใส่กลุ่มอาจารย์ผู้หญิงเขาก็ร้องโวยวายแต่พ่อใหญ่มหาอยู่ก่อน อยู่หน้าเขาก็ยกขาไปรับ หมาเขากัดนะกางเกงขาดนะกางเกงขายาวขาดแต่เนื้อนี่บอบช้ำเลยนะไม่เข้า ด้วยความเคารพนะเพื่อนๆไม่เข้า อันนี้โอ้โหเจ้าของร้านเขาตกอกตกใจร้องวีกว่ากัน วันนั้นน่ะ คือเจ้าของร้านเขานี่ ก็ดีนะวันนั้นได้ทานข้าวฟรีทั้ง5คนเลยเขาดีใจที่เราก็ไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วก็เป็นอุบัติเหตุนะ ลูกสาวเราก็ไม่ได้ตั้งใจเพื่อที่จะเอาใบตะเภามาให้แม่ใบตะเภาอ่ะเปิด ประตูหลังบ้านหมาก็วิ่งออกมา หมาก็ตกใจเห็นพวกเราโวยวายกันก็วิ่งกัดแล้วก็วิ่งเข้าไปปกติหมาก็เป็นอย่างนั้นแหละ กัดแล้วก็จะวิ่งไปหาเจ้าของ กางเกงขาดเนื้อก็ช้ำอันนี้ประการที่1นะครั้งแรก ครั้งสองเมื่อปีนี้แหละเพื่อนๆปีตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ย พ่อใหญ่มหาเดินไปขึ้นรถนะเดินจะไปขึ้นรถวินจะไปนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน ไปแต่เช้า เขา พวกคนจีนทั้งหลายก็จะเปิดบ้านนะ คนจีนไม่คนจีนเขาก็ถ้าเขาขายของแถวตลาดก็จะเปิดร้านแต่เช้า ปกติ ร้านที่พ่อใหญ่มหาเดินผ่านก็จะปิดบ้านเขาก็จะไม่ เปิดบ้านแต่วันนั้นก็เปิดบ้านเพื่อที่จะ ไหว้เจ้าแต่เช้าเลย พ่อใหญ่มหาก็เดินไปไกลแล้ว เดินไปไกลแล้วหลายเมตรแล้ว หมาเหมือนกันเปิด บ้านมาหมาก็วิ่งมาอย่างเร็วทุกคนร้องโวยวายพ่อใหญ่มหาอยู่อีกฟากหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาร้องเรื่องอะไรตัวเองก็มีหน้าที่เดินก็เดินดุ่มดุ่มดุ่มไปออกกำลังกายไป หมาวิ่งมาเลยนะเพื่อนสมัครวิ่งมาโอ้โหวิ่งมาคือจะมากัดอย่างเดียววิ่ง วิ่งมาปั๊บ มาถึงใกล้พ่อใหญ่มหาประมาณสักหนึ่งช่วงแขนนะ เขาเดินวิ่งมาแล้วเดินวิ่งมาแล้วก็มาหยุดแล้วก็เดินแล้วก็มาดมมือพ่อใหญ่มหา โดยที่พ่อใหญ่มหาไม่เห็นนะ ทุกคนร้องเสียงโวยวายคือถ้าหากว่ากัดเนี่ยกัดก็แบบล้มเลยแหละหมาตัวใหญ่มาก วิ่งมาแล้วหยุดแล้วก็เดินมาแล้วก็มาดมมือพ่อใหญ่มหาพ่อใหญ่มหาก็เดินแกว่งแขนเดินไป พอดมปุ๊บก็รู้สึกว่ามีอะไรมาดมที่มือก็หันมาดูโอ้โหหมาตัวใหญ่ใหญ่มาก เขาดมมือพ่อใหญ่มหาแล้วก็มองมองก็เดินกลับ โอ้โห ลูกเจ้าของบ้านวิ่งรีบวิ่งมาดึงหมาไปเขาก็มองพ่อใหญ่มหาพ่อใหญ่มหาก็เอ้า ก็นึกว่าหมาเขามองทำไมเขาร้องทำไมหมาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็วิ่งมาใกล้ๆแล้วก็หยุดแล้วก็เดินมาแล้วก็มาดมมือพ่อใหญ่มหาแล้วก็หยุดนิ่ง เจ้าของก็มาทันก็ดึงคอกลับบ้านดึงคอมา อันนี้เล่าสู่กันฟังนะเหตุคับขันเราก็ไม่รู้เรื่องนะ เราอย่าไปลองนะเพื่อนๆเนี่ย ถึงข่าวคับขันถึงข่าว เนี่ย พ่อใหญ่มหาประจักษ์ตัวเองเนี่ย2 ครั้งนะประสบการณ์เนี่ย นะ แล้วก็มีมาในเรื่องเล่านะชาวบ้านเขานำมวลสารองค์ดำเนี่ยหินดินไม้มงคลเนี่ย มาให้หลวงปู่จะทำเป็นมวลสารนะเดินเข้ามาวัดหมากัดนะ ทุกครั้งที่พ่อใหญ่มหาเจอสองเหตุการณ์เนี่ยจะนึกถึงตำนานที่เขาเล่าไว้ในหนังสือนะ หมากัดนะยายที่จะนำฐานไม้มงคลเนี่ยมาให้หลวงปู่ทำพระสมเด็จนะ กัดจนกิ้งจนล้มไม่เข้าอ่ะนะ อันนี้คือต้องเจอกับตัวเองนะเพื่อนๆนะ อันนี้เล่าสู่กันฟัง หรือเพื่อนท่านใดมีสมาชิกท่านใดที่มีเหตุการณ์อย่างนี้ก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะ อันนี้สมเด็จองค์ดำที่เราเห็นขาวๆนี่แหละ ครูบาอาจารย์หลายท่านท่านถามมาก็เอามาตอบนี่คือเรียกว่าคราบผงแป้งโรยพิมพ์เพราะมหามีองค์นี้องค์เดียวนะที่มีลักษณะ คราบผงแป้งอะนะโรยพิมพ์เนี่ยที่เรารู้กันทั่วไปเนี่ยมีองค์นี้องค์เดียว ที่เป็นลักษณะขาวขาวมากกว่าเพื่อนนะ สมเด็จองค์ดำไม่ปรากฏเห็นผงแป้งโรยพิมพ์นะ สององค์นั้นนะแต่องค์นี้มี นะท่าน พ่อใหญ่มหาเคยเอาสำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดออกแล้วก็เขาก็เกิดขึ้นมาใหม่แสดงว่าเขาจะต้องมีกระบวนการอยู่ด้านในนะเกิดขึ้น นะเนี่ยเพื่อนๆดู ลักษณะเป็นหินหยกนะเนี่ย หินหยกนะครับนี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลัง โอ้โหด้านหลังนี่เนื้อเกินออกมาเพื่อนๆดูเม็ดนี้สิครับ คลาสสิกไหมเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะคลาสสิกมากนะเนี่ย โอ้โหเป็นก้อนเป็นไตๆเลยนะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็มีผงแป้งโรยพิมพ์ ขาวติดอยู่ด้านหลัง แล้วก็ขอบข้างก็มีรอยปริแยกเห็นไหมเพื่อนๆรอยปริแยก เนี่ยขอบข้างรอยปริแยก เห็นไหมครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยคือ ก้อนมวลสารเก่านะก้อนมวลสารที่เป็นบล็อกพิมพ์เก่าๆท่าน บดโขลกสับให้ละเอียดแล้วก็นำมาเป็นมวลสารเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้เห็นไหมดินหลักเมืองเห็นไหมเนี่ยดินหลักเมืองนะ ดินหลักเมือง สีฟ้านะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม งามมากนะครับเม็ดนี้ มีร่องรอยการปริการแตก ชัดเจนนะครับ ดูก้อนนี้ใหญ่มากนะเพื่อนๆใหญ่มากคลาสสิกมาก ดูด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ย เราเห็นเป็นเม็ดเหล็กไหลไพดำก็เห็นนะเพื่อนๆนี่ เม็ดเหล็กไหลไพดำ ความงามของท่านนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆดูนะครับ ดินหลักเมือง เห็นไหมครับโอ้โหองค์เนี้ยแบบ เห็นนี่แบบอลังการนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าอยู่ในมือของ แต่ก็อย่างว่าเลยครับพ่อใหญ่มหาไม่เห็น เซียนใหญ่ๆพูดถึงสมเด็จองค์ดำนะไม่เขาไม่พูดนะ ในทำเนียบพระสมเด็จ สมัยแรกๆก็ไม่มีสมเด็จองค์ดำนะแต่พอมาสมัยหลังเนี่ย10 กว่าปีให้หลังเนี่ยมีสมเด็จองค์ดำอยู่ในทำเนียบพระสมเด็จแล้วนะ นั่นแสดงว่าเครื่องมือเราทันสมัยขึ้นความรู้เรามากขึ้น นะเราก็เข้าใจธรรมชาติก็นำมาออกให้เห็น แต่พวกสมาคมใหญ่สถาบันดังนั่นแหละที่เรารู้นั่นแหละไม่มีใครพูดถึงสมเด็จองค์ดำนะ เขาไม่กล้าพูดนะเพราะว่า เขาไม่เคยขายสมเด็จองค์ดำเขาไม่กล้าพูดนะ ถ้าใครเอาสมเด็จองค์ดำมาก็จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็นั่นแหละครับเราไม่ว่ากัน เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาด้วยนะครับสวัสดีครับ